เอาละครับก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเล่าสู่ GAME ฟัง ในวันนี้นะครับผมจะมาสรุปเนื้อหา Green Hell ตั้งแต่ต้นจนจบเป็นการลำดับเหตุการณ์สำคัญต่างๆที่เกิดขึ้นภายในเรื่องนะครับผมได้รวบรวมข้อมูลจากเว็บไซต์หลายๆแห่งมารวมถึงการเล่นของผมเองด้วยเพื่อมาสรุปเรื่องราวให้คุณผู้ชมได้ฟังกันซึ่งผมขอบอกไว้ตรงนี้ก่อนเลยว่าภารกิจต่างๆภายในเกมเนี่ยผมไม่ได้ยกมาพูดทั้งหมดนะครับ ไม่งั้นคลิปนี้เนี่ยจะยาวเกินไป แต่ว่าถ้าหากคุณผู้ชมอยากรู้นะครับว่าเรื่องราวส่วนนี้ทำยังไงหายังไงสามารถ request มาได้นะครับเดี๋ยวผมจะทำคลิปแยกเอาไว้ให้ เอาละครับเรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไปเชิญรับชมไปพร้อมกันได้เลยครับ จุดเริ่มต้นของเรื่องราวนะครับจะเริ่มต้นในปี 2013 ดร.เจค ฮิกกินกับมีอาภรรยาของเขานะครับซึ่งทั้งสองเนี่ยต่างเป็นนักวิทยาศาสตร์กันทั้งคู่ที่เดินทางมาเพื่อศึกษาทางพฤกษศาสตร์ของป่าแห่งนี้ โดยทั้งคู่เนี่ยเชื่อว่าที่ป่าแห่งนี้ยังมีสิ่งต่างๆที่ยังไม่ได้รับการสำรวจทั้งสมุนไพรต่างๆในป่าอาจเป็นแนวทางในการทำยารักษาใหม่ๆได้ ในระหว่างการสำรวจนะครับก็จะได้พบกับชนเผ่าเก่าแก่อย่างชนเผ่ายาบาโฮกา ชนเผ่าที่อาศัยอยู่ในป่าอันตรายแห่งนี้มาแล้วรุ่นสู่รุ่นซึ่งทุกคนในชนเผ่านะครับต่างให้การต้อนรับสองคนนี้เป็นอย่างดีด้วยเหตุนี้นะครับทั้งสองจึงศึกษาวิถีชีวิตของคนในชนเผ่าไปด้วยแต่สิ่งที่ดึงดูดนักวิทยาศาสตร์ทั้งสองได้นะครับก็คือสมุนไพรที่ชนเผ่าใช้กันด้วยความเรียบง่ายของการปรุงยาและหาได้ทั่วไปแต่กลับมีคุณภาพในการรักษาที่สูงมากนอกจากนี้นะครับสมุนไพรบางอย่างยังสามารถยืดอายุของคนในชนเผ่าให้ยืนยาวขึ้นอีกด้วยเมื่อการวิจัยจบลงทั้งสองได้เดินทางกลับมายังเมืองของตน ทางเจคตัวเอกของเรื่องนะครับก็ได้เขียนหนังสือที่ชื่อว่า The Spirit of Amazonia ที่เล่าเกี่ยวกับวิถีชีวิตของคนในชนเผ่าเป็นส่วนใหญ่ถึงแม้หนังสือของเจคนะครับจะมียอดขายที่แย่แต่ก็มีบริษัทยาชื่อดังอย่างโอโมลูคอปนะครับของบราซิลเข้ามาศึกษาหนังสือเล่มนั้น 3 ปีต่อมาในปี 2016 นะครับมีอาและเจคได้กลับมาที่ป่าอเมซอนเพื่อศึกษาสมุนไพรและพฤติกรรมของชาวเผ่าอีกครั้งทั้งสองนะครับมาที่จุดแคมป์เดิมที่เคยสร้างเอาไว้ซึ่งการกลับมาในครั้งนี้นะครับชนเผ่าไม่ได้ให้การต้อนรับฉันมิตรแต่อย่างใด เป็นผลมาจากหนังสือที่ชื่อว่า The Spirit of Amazonia ของดร.ฮิกกินนะครับที่ตีพิมพ์ออกไปให้โลกได้รับรู้ถึงการมีตัวตนของเผ่ายาบาโฮกาทำให้ป่านะครับถูกบุกรุกจากโลกภายนอกอย่างหนักจนสุดท้ายนะครับชนเผ่าก็ต้องอพยพเข้าไปในป่าที่ลึกกว่าเดิม
Alone. We already agreed that's the only way. Besides,
ทำให้การเดินทางในครั้งนี้นะครับจะมีแค่ภรรยาของเขาที่ต้องไปหาชนเผ่าตามลำพังเพื่อแสดงให้เห็นถึงความเป็นมิตรของเราการเข้าหาหัวหน้าเผ่านะครับเป็นไปด้วยความยากลำบากต่างต้องพบเจอกับอุปสรรคมากมายแต่สุดท้ายนะครับมีอาก็ได้ถูกยอมรับจากหัวหน้าเผ่านะครับที่ชื่อว่าผู้เฒ่ากวีนีหนึ่งในชนเผ่ายาบาโฮกาที่เปิดใจรับและให้อภัยอดีตที่ผ่านมาจนเกิดความไว้วางใจซึ่งกันและกันครั้งหนึ่งตอนที่คนจากโลกภายนอกบุกเข้ามาที่ป่าได้นำพาโรคชนิดหนึ่งเข้ามาด้วยผู้คนในเผ่าได้ล้มตายกันเป็นจำนวนมากในความทุกข์นั้นก็ย่อมมีสุขป่านั้นได้ให้ของขวัญแก่พวกเขาสมุนไพรชนิดหนึ่งที่เกิดเพียงในถ้ำลึกเท่านั้นได้รักษาโรคของพวกเขาจนหมดสิ้นและผู้เฒ่านะครับก็ส่งของขวัญจากป่าให้กับมีอาจนท้ายที่สุดนะครับมีอาก็ได้สูตรยารักษานั้นมาพร้อมกับการจดบันทึกเพิ่มเติม แต่อยู่มาคืนหนึ่งในขณะที่เจคกำลังหลับนะครับก็ได้มีเสียงวิทยุขอความช่วยเหลือจากมีอาแต่เมื่อมาถึงนะครับเหตุการณ์กลับชุลมุนวุ่นวายซึ่งชนเผ่ายาบาโฮก้านะครับได้แตกออกเป็นสองฝั่งเพราะไม่พอใจที่ให้คนนอกเข้ามาแต่ทั้งสองก็สามารถหลบหนีออกจากป่าได้ซึ่งเนื้อหาในส่วนนี้นะครับจะอยู่ในโหมดเนื้อเรื่องหลักช่วงต้นเรื่องนั่นเองครับ หลังจากนั้นนะครับไม่กี่ปีต่อมามีอานะครับก็ได้ถูกวินิจฉัยว่าเป็นโรคมะเร็งปอดและได้เข้ารับการรักษาอยู่บ่อยครั้งด้วยเหตุนี้นะครับจึงทำให้เจคของเราต้องประสบปัญหาด้านการเงินที่ไม่เพียงพอสำหรับการรักษาภรรยาของเขาโอมารูคอปนะครับเมื่อเห็นดังนั้นนะจึงส่งจดหมายมาให้เจคเพื่อให้ตัวเอกของเรานะครับกลับไปที่ป่าเมซอนอีกครั้งตามหาสมุนไพรจากสูตรที่มีอาเคยได้จดบันทึกไว้โดยแลกกับการที่โอมารูคอปนะครับจะสนับสนุนค่าใช้จ่ายทั้งหมดเองรวมถึงจะช่วยรักษามีอาให้อีกด้วยเพื่อมีอาแล้วเจคจึงทำใจรับงานนี้แล้วกลับเข้าไปในป่าอีกครั้งโดยจะมีเปโดรคนขับเรือนำทางให้ ทว่าหลังจากเดินทางได้ไม่นานนะครับตัวเอกของเรานะครับก็โดนโจมตีจากเผ่าวาลาฮ่าจนล้มลงแต่ถึงอย่างนั้นนะครับก็ถูกช่วยไว้โดยเผ่ายาบาโฮก้าบางกลุ่มที่รอดชีวิตอยู่ก่อนที่เจคจะหมดสติไปครับ หลังจากนั้นเมื่อเราได้สติจะพบว่าตัวเองนั้นถูกนำมาไว้ที่ยอดผาพร้อมกับสมุนไพรบางชนิดที่วางเอาไว้ หากเราทำการสำรวจไปเรื่อยๆนะครับเราก็จะพบกับเรือของเราที่สภาพเสียหายพร้อมกับคนขับอย่างเปโดรนะครับที่ได้เสียชีวิตไปแล้วจากการถูกโจมตีในครั้งนั้นอีกทั้งวิทยุของเรานะครับยังไม่สามารถใช้การได้เราจึงต้องหาทางมาซ่อมวิทยุให้กลับมาใช้งานได้อีกครั้งเพื่อรายงานกลับไปยังโอมารูคอปนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยการสำรวจก็จะใช้เวลาไปสักพักจนเราได้มาพบกับเผ่ายาบาโฮก้าอีกครั้งซึ่งสถานที่นั้นนะครับกลับไร้ผู้คนมีเพียงผู้เฒ่ามัวกีเท่านั้นที่เป็นหัวหน้าเผ่าอยู่ตามลำพังซึ่งเขาคนนี้นะครับก็คือคนที่ช่วยเราไว้ในตอนต้นเรื่องนั่นเอง จากนั้นนะครับเขาจะขอให้เราช่วยออกตามหาทุกคนที่กระจัดกระจายออกไปจากการโจมตีของเผ่าวาลาฮ่านะครับอีกทั้งนะครับยังต้องแก้ไขปริศนาต่างๆที่เป็นตำนานของป่าแห่งนี้ให้กับผู้เฒ่าอีกด้วยเพื่อให้ได้มาซึ่งข้อมูลของสมุนไพรชนิดหนึ่งเจคนะครับจะต้องทำให้ชนเผ่าไว้ใจเสียก่อนซึ่งข้อมูลตำนานต่างๆนะครับผมหาได้จากเว็บไซต์วิกิของ Green Hell นะครับในส่วนของเว็บไซต์นี้นะครับจะได้รวบรวมข้อมูลข่าวสารของ Green Hell ไว้ทุกอย่างแล้วซึ่งเพื่อนๆนะครับสามารถเข้าไปค้นหาได้ตามในนี้เลย จากวันนั้นนะครับวันเวลาก็ผ่านไปการสำรวจป่าเป็นไปอย่างยากลำบากแต่ท้ายที่สุดแล้วนะครับเจคก็สามารถทำให้ผู้เฒ่านะครับยอมรับในตัวเองได้ พร้อมกับมอบสมุนไพรบางอย่างให้กับเขาซึ่งเมื่อเราทำการต้มแล้วดื่มเข้าไปนะครับเราจะถูกดึงเข้าไปยังจิตวิญญาณของป่าเพื่อให้เราเข้ารับการทดสอบบางอย่าง เมื่อเราทำสำเร็จนะครับเราจะฟื้นขึ้นมาที่ถ้ำแห่งหนึ่งพร้อมกับโทเทมบางอย่างนะครับที่ติดมือมาด้วย หลังจากการเดินทางที่ผ่านอุปสรรคมามากมาย เจคนั้นได้เข้ามาในป่าที่ตนไม่คุ้นเคย แหล่งน้ำรอบตัวนั้นเต็มไปด้วยสารเคมีสีเขียวมากมาย พร้อมกับขวดสารเคมีบางอย่างใกล้แหล่งน้ำของพวกนี้มันมาจากไหนกัน แล้วใครเป็นคน ทำเรื่องแบบนี้กันนะ
Just give it some time and nature will heal itself.
เจคนะครับออกสำรวจไปจนพบเข้ากับเผ่าอีกเผ่าหนึ่ง ซึ่งเผ่านี้นะครับมีผู้เฒ่าอุกาลากาเป็นผู้ปกครองอยู่ ผู้เฒ่านะครับได้บอกกับเราว่านี่เป็นการลงโทษของผืนป่า เขานั้นได้ส่งคนออกไปหาอาหารใกล้แหล่งน้ำแต่ว่าไม่มีใครกลับมาได้เลย ผู้เฒ่านะครับจะไม่ช่วยเราจนกว่าเราจะทำให้ป่านั้นสงบลง การออกสำรวจในครั้งนี้นะครับจึงได้เริ่มต้นขึ้นอีกครั้ง ซึ่งเรานะครับจะได้พบกับปริศนามากมาย จากหมู่บ้านนะครับ หากเราสำรวจไปทางทิศตะวันตก เราจะได้เจอกับค่ายยาเสพติดที่ได้แอบลักลอบเข้ามาทำยาเสพติดที่ป่าอเมซอน อีกทั้งนะครับพวกนั้นยังทิ้งแผนที่บางส่วนให้กับเราอีกด้วย
Map? Wonderful.
แล้วเรายังทราบอีกว่าสาเหตุที่แม่น้ำเต็มไปด้วยสารเคมีนะครับ นั่นเป็นเพราะคนในค่ายนี้นะครับที่ตั้งใจวางยาในแม่น้ำเพื่อไม่ให้คนในชนเผ่านะครับได้ลุกลานอีก นอกจากนี้นะครับเมื่อเราทำการสำรวจที่ตัวรถ เราจะได้เสาอากาศมานะครับ เราจะนำเสาอากาศนี้นะครับกลับไปยังที่เรือเพื่อต่อเสาสัญญาณนะครับ เมื่อเราต่อเสาสัญญาณแล้วเนี่ยเราจะสามารถใช้วิทยุสื่อสารได้อีกครั้ง ซึ่งเราจะติดต่อ กลับไปหาโอมารูคอป
This is Jake Higgins.
นะครับเพื่อรายงานสถานการณ์ที่เป็นอยู่
Do you copy? This is Jake Higgins. Do you copy?
Higgins, what took you so long?
ทางโอมารูนะครับไม่ได้ตอบกลับอะไรเรามามากแค่ขอให้เราทำภารกิจสำเร็จเพียงเท่านั้นครับ
Yabahuaca.
การสำรวจนั้นกินเวลาไปหลายวันจนท้ายที่สุดแล้วนะครับ เราก็ได้พบกับเด็กคนหนึ่งที่นั่งอยู่บนท่อนไม้ และดูเหมือนว่าเราจะยังผ่านไปไม่ได้ หากยังไม่ได้รับเครื่องหมายการไว้วางใจจากผู้เฒ่าอุกาลากาซึ่งเมื่อเราทำครบสมบูรณ์นะครับ เราจะได้สมุนไพรจากผู้เฒ่าอุกาลากามา และดำดิ่งสู่จิตวิญญาณของป่าอีกครั้ง ในครั้งนี้นะครับเราจะต้องทำการล่าสัตว์ตามที่แท่นหินกำหนดนะครับ ซึ่งบนแท่นหินนะครับจะเขียนอุปกรณ์ต่างๆไว้ เมื่อเราทำสำเร็จและตื่นขึ้นนะครับ เราจะพบว่าเรามาอยู่ที่ถ้ำใกล้น้ำตก พร้อมกับโทเทมอีกชิ้นหนึ่ง ตรงนี้นะครับเราจะมุ่งหน้าไปหาเด็กคนนั้นนะครับ เราจะยื่นโทเทมที่ได้มาให้กับเขานะครับ
Fletcher! Bohanane! Fletcher!
จากนั้นนะครับน้องจะปล่อยเชือกลงมาให้เรา ซึ่งการเดินทางในครั้งนี้จะเป็นการเดินทางครั้งใหม่ของเรานั่นเองครับ หลังจากที่ปีนเชือกผ่านมาได้ เมื่อเราทำการสำรวจจนครบ ในทางทิศตะวันออกนะครับ จะนำเราเข้าไปพบกับลานจอดเครื่องบิน ซึ่งบริเวณใกล้กับสิ่งปลูกสร้างนะครับ เราจะพบเข้ากับกล่องบรรจุสารเสพติดนะครับ ที่เป็นรูป snowman ซึ่งก็หมายความว่าสถานที่นี้นะครับได้ถูกสร้างขึ้นเพื่อไว้ใช้สำหรับการส่งยาเสพติดนั่นเอง นอกจากนี้นะครับภายในตัวอาคารเราจะยังได้แผนที่ใหม่2ใบที่พวกนั้นทิ้งไว้ให้ หลังจากดูแผนที่และสำรวจอยู่นานนะครับ เราจะได้เจอกับเผ่ายาบาโฮก้าอีกเผ่านะครับ โดยจะมีผู้เฒ่าฮับบาคุปนะครับปกครองอยู่ ซึ่งวิถีชีวิตของคนที่นี่นะครับเต็มไปด้วยความทุกข์ เนื่องจากไม่มีอาหารเลี้ยงปากท้องของคนในชนเผ่าอย่างเพียงพอ ดังนั้นนะครับเราจะต้องช่วยพวกเขาในการล่าปลากลับไปที่ค่ายนั่นเอง หลังจากการช่วยเหลือมาอย่างยาวนานนะครับ ท้ายที่สุดแล้วเนี่ยเราก็จะได้สมุนไพรนี้อีกครั้ง และดำดิ่งสู่จิตวิญญาณของป่า เราจะพบกับรูปสลักปลา3ชนิดนะครับบนผนัง ในการทดสอบครั้งนี้นะครับคือการว่ายตามหาปลาทั้ง3จนครบ หลังจากนั้นนะครับเราจะฟื้นขึ้นมาที่ถ้ำอีกแห่งหนึ่งพร้อมกับโทเทมชิ้นที่3มา ซึ่งหลังจากนี้นะครับจะเข้าสู่ช่วงการเดินทางครั้งสุดท้ายแล้ว หากเราสังเกตดีๆสถานที่นี้จะใกล้กับจุดตั้งแคมป์เก่า เมื่อเราลองตามหานะครับเราก็จะเจอกับแคมป์เก่าที่เราเคยตั้งไว้กับ ER เมื่อนานมาแล้ว อีกทั้งเรายังพบกับแผนที่โซนใหม่อีกด้วย ตรงหน้านะครับเราจะได้เจอกับชนเผ่าของผู้เฒ่ากวีนีนะครับที่เราตามหามาอย่างยาวนาน ซึ่งพอเราไปถึงนะครับเราจะไม่ถูกต้อนรับแต่อย่างใด
Oh,
แต่เขานะครับกลับบอกให้เราไปที่ทางถ้ำงู
Fletcher. Fletcher. Hey, Chief Queenie.
Lokono utioko.
Dahi Bocha.
Lemaga.
การเดินทางไปถ้ำงูนะครับจะอยู่ในแผนที่แรกของเรา ซึ่งจุดถ้ำงูนะครับจะอยู่ใกล้กับเรือของเราที่นั่งมากับเปโดแต่ตอนแรก ถึงจุดนี้แล้วเราจะสามารถดันหินออกไปได้ พร้อมก้าวเข้าสู่สะพานไม้ไผ่ต่อไป การสำรวจนะครับเป็นไปอย่างต่อเนื่อง จนกระทั่งเราพบเข้ากับคนในชนเผ่าที่ขวาง
Again, Bochi, Chief Queenie.
ทางไปต่ออยู่ ซึ่งพอเราเข้าไปคุยกับเขานะครับ เขาจะบอกกับเราว่ายังไม่ผ่านการทดสอบ ในจุดนี้นะครับ
Wait,
ถ้าหากเราเลือกที่จะสำรวจต่อไปเราก็จะหาคำตอบได้เอง แต่ถ้าเราเลือกกลับไปที่เรือตาม quest ในสมุดนะครับ เมื่อเรากลับไปที่เรือและใช้วิทยุสื่อสารนะครับ เสียงที่ตอบกลับเรามาจะไม่ใช่เสียงของโอโมลูคอป
This is Jake Higgins.
แต่ว่าเสียงนั้นนะครับจะเป็น เสียงของมีอาแทน
Do you copy? This is Jake Higgins. Do you copy?
Jake, it's me.
Mia? It's so good to hear you.
ซึ่งในจุดนี้นะครับจะทำให้เรารู้ว่าช่วงเวลานี้มีอายังปลอดภัยดีและอยู่ที่ไหนสักแห่ง เราจะบอกสิ่งที่เกิดขึ้นกับมีอานะครับ หลังจากนั้นมีอาก็จะช่วยเราไขปริศนานี้ เมื่อเรากลับมาที่ถ้ำงูนะครับ การสำรวจต่อไป เราจะพบกับถ้ำจันทราทั้ง3แห่ง เมื่อเข้าไปในถ้ำนะครับ เราจะพบกับปล่องหิน สิ่งนี้นะครับให้เราทำการใส่โทเทมลงไปในปล่องนะครับ เพื่อทำการหลอมทองให้เคลือบกับโทเทม เราจะต้องทำแบบนี้ทั้ง3อันกับถ้ำจันทราอีก3แห่งนะครับ เมื่อเราทำจนครบนะครับ เราจะมายื่นสิ่งนี้ให้กับคนป่าที่ยืนขวางอยู่ เขาจะเปิดทางให้กับเรานะครับ
Finally,
และ นำเราไปสู่การดำดิ่งครั้งสุดท้ายนี้ครับ
meet Chief Queenie. Or not?
Jake, this way!
Nahuna le untulu lepe ananake Jaco. Uliseju kalele nalunu eitle se. Ananake Jaco.
Ananake.
หลังจากเมื่อเราผ่านการทดสอบนะครับและฟื้นขึ้นมา เราก็จะพบกับสิ่งที่ตามหาอยู่ตรงหน้านะครับ นั่นก็คือเห็ดสีเขียวของขวัญแห่งป่าที่เราตามหามาตลอดนั่นเอง
So small. Just waiting here, hidden from the world. Yes, this will help me save Mia. And the Omalu will revolutionize medicine.
หลังจากนั้นนะครับการเดินทางก็จะสิ้นสุดลงเมื่อเราเดินทางมาถึงที่เรือ โดยที่เจคนะครับไม่รู้เลยว่าสิ่ง ที่นำกลับไป
It's Jake. Mia, do you copy?
กำลังจะนำพาจุดจบมาสู่โลกใบนี้
I'm here. Do you have it?
หลังจากนั้นในปี 2018 นะครับ มีอาก็ได้เข้ารับการรักษาจากโอมารูคอปโดยใช้สารสกัดจากเห็ดชนิดนั้น ซึ่งมีอานะครับก็ได้หายจากโรคมะเร็งปอดอย่างถาวร คนส่วนใหญ่ที่ได้รับยารักษาตัวนี้ก็หายเช่นกันครับ ช่วงนี้นะครับถือว่าเป็นช่วงกอบโกยของโอมารูคอปก็ว่าได้ โอมารูคอปนะครับได้กอบโกยรายได้จากการผลิตยาตัวนี้อย่างมากมาย โดยไม่สนใจคำเตือนจากกรมอนามัยโลกที่ปล่อยยาตัวนี้สู่ตลาดการแพทย์ ทั้งที่ยังไม่ได้ตรวจสอบอย่างถี่ถ้วน จนท้ายที่สุดนะครับก็เกิดโศกนาฏกรรมใหญ่ขึ้น ผู้คนได้ล้มตายเป็นจำนวนมากจากโรคระบาดปริศนา
You think I was worth it?
หนึ่งในนั้นคือมีอาที่ได้รับผลกระทบจนเกิดอาการโคม่า ทางรัฐบาลนะครับก็พยายามออกมาปกปิดเรื่องนี้อยู่หลายปี จนเรื่องได้เลยเถิดและบานปลายออกไป ท้ายที่สุดนะครับทางโอโมโลคอปก็เรียกรวมทีมกัน โดยหนึ่งในนั้นนะครับมีดรเจค ฮิกกินตัวเอกของเรื่องด้วยครับ เมื่อเดินทางมาถึงป่านะครับแผนการก็ได้เริ่มต้นขึ้น การวิจัยค้นคว้ายารักษานี้นะครับใช้เวลาอย่างยาวนานไปหลายเดือนทำให้ตัวเอกของเรานะครับเจค ฮิกกินเริ่มมีอาการวิตกกังวล และเริ่มเพ้อพูดถึงมีอาอยู่บ่อยครั้งทำให้คนในทีมนะครับต่างเริ่มไม่เชื่อใจในตัวของดรเจค ฮิกกินกันอีกแล้ว จนท้ายที่สุดนะครับแผนการวิจัยก็ต้องถูกยกเลิกไป เนื่องจากดรเจคนะครับได้กลายเป็นตัวถ่วงของทีมจากการวิตกกังวลจนเกิดภาพหลอนทำให้ทางทีมนะครับต้องละทิ้งเจคไว้ที่ป่าโดยลำพังนานหลายปี ซึ่งนั่นจะนำไปสู่ฉากเนื้อเรื่องเกมหลักทั้งหมดนั่นเองครับ ในช่วงหลายปีต่อมาตัวเอกของเรานะครับจะเข้าใจผิดคิดว่าตัวเองนั้นติดอยู่ในปี 2013 ครั้งที่มาทำการวิจัยกับมีอา2คน แล้วเกิดเหตุบางอย่างขึ้นกับมีอานะครับจนเราต้องออกตามหา ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเหตุการณ์นั้นมันไม่ได้เกิดขึ้นเลยมีอานะครับไม่ได้อยู่ที่นั่นด้วยซ้ำแต่พระเอกเรานะครับรับรู้ไปเองคนเดียว ซึ่งมันเกิดมาจากการวิตกกังวลจนเกิดภาพหลอนครับเหตุการณ์ต่างๆนะครับจะค่อยเฉลยปมของพระเอกไปทีละนิดผ่านการดื่มน้ำสมุนไพรชนิดนี้เข้าไปที่มีฤทธิ์หลอนประสาทนะครับนอกจากนี้นะครับภายในป่าก็ยังเกิดเหตุการณ์สำคัญต่างๆมากมายทางค่ายผลิตยาที่มีปัญหากับคนป่า และจากการที่รับคนนอกนะครับมาผลิตยาที่อเมซอนและการนำพาโรคระบาดจากภายนอกนะครับเข้ามาจนทำให้ชนเผ่านั้นติดเชื้อและตายลงในที่สุด จนทุกอย่างนะครับกลายเป็นสถานที่รกร้างหรือเพียงแต่เผ่าวาลาห้านะครับที่ยังคงอยู่เพื่อรอการล้างแค้น นอกจากนี้นะครับยังมีประชาชนบางกลุ่มที่หนีจากโรคระบาดมายังป่าอเมซอนตามหนังสือสปิริตอเมซอนของเรานะครับที่ได้เขียนไว้ แต่สุดท้ายนะครับทั้งหมดก็ไม่รอดเพราะป่าอันตรายเกินไปและตายลงในที่สุด ช่วงสุดท้ายนะครับตัวเอกของเราก็จะเข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดและเริ่มทำยารักษานี้ขึ้นมา เจคนะครับจะได้กลับมาที่สนามบินอีกครั้ง จนพบกับมีอาที่รออยู่แล้ว แต่ทว่านั่นกลับไม่ใช่มีอาจริงๆ เป็นเพียงภาพจินตนาการในหัวของเขา ซึ่งมีอาจริงๆแล้วเนี่ยอาจจะอยู่ในอาการโคม่าที่โรงพยาบาล หรือจริงๆแล้วนั้นอาจจะเป็นดวงวิญญาณของมีอาที่มาช่วยปลดปล่อยเจคให้ยอมรับความเป็นจริงก็เป็นได้
Mi amor.
หลังจากนั้นนะครับเรื่องราวก็ได้สิ้นสุดลง เอาละครับสุดท้ายนี้นะครับผมก็ขอฝากช่องเล่าสู่เกมฟังไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ถ้าใครที่ชอบนะครับก็กดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ของผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่รับชมจนจบนะครับ สวัสดีครับ